สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาไปติดตามบรรยากาศของงานสัมมนาระดับโลกที่ประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพ นั่นคือ GSOF's The Global Special Forces Symposium ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรม The Atheny Hotel ถนนวิทยุ กรุงเทพมหานคร โดยในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของไทยได้เป็นประธานในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของประเทศไทย ในการแสดงบทบาทด้านความมั่นคง ในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก งานสัมมนานี้จัดโดยมูลนิธิหน่วยปฏิบัติการพิเศษโลก หรือ GSOF ซึ่งมีสมาชิกกว่า หกพัน คนจาก หกสิบสอง ประเทศ และบริษัทพันธมิตรกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ บริษัททั่วโลก โดยปีนี้จัดขึ้นภายใต้หัวข้อ การพัฒนาอุตสาหกรรมทหาร เพื่อรองรับการปฏิบัติการพิเศษในสงครามนอกแบบ ภายในงานมีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีทางทหาร การปฏิบัติการร่วมระหว่างประเทศ และการเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ทั้งในระดับภาครัฐ ภาคประชาชน และภาควิชาการ ผู้เข้าร่วมงานประกอบด้วย ตัวแทนจาก ยี่สิบเจ็ด ประเทศ รวมถึงบุคคลสำคัญจาก GSOF เช่น คอสสตูแบรดิน ประธานและ ซี อี โอ ของ GSOF Lieutenant General Joshua M. Rudd รองผู้บัญชาการกองกำลังสหรัฐ อินโดแปซิฟิก Major General Jeffrey A. Van Antwerp ผู้บัญชาการหน่วยสงครามพิเศษสหรัฐ นอกจากนี้ยังมีการเสวนาในหัวข้อ Why Thailand ทำไมต้องประเทศไทย โดยบริษัทชั้นนำอย่าง AVEX Regent และ Maxim ที่ร่วมอภิปรายถึงศักยภาพของไทยในการขยายฐานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ภายในงานยังมีการจัดแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์จากบริษัทต่างๆ กว่าร้อยบริษัท โดยมี ยี่สิบเก้า บริษัท ร่วมจัดนิทรรศการในพื้นที่ของประเทศไทย สะท้อนถึงความพร้อมและศักยภาพของไทย ในเวทีความมั่นคงระดับโลก คุณผู้ชมครับ งานนี้ไม่ใช่แค่เวทีสัมมนา แต่คือการประกาศบทบาทของไทย ในยุทธศาสตร์ความมั่นคงโลก ที่ประสานทั้งเทคโนโลยี ความร่วมมือ และการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอย่างยั่งยืน